ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับก็ จะพานะครับเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับต้นนะครับสายอะโลคาเซียนะครับ Black Magic Guy นะครับ Black Magic Guy นะครับก็เป็นลักษณะหน้าตานะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ลักษณะเขาคล้ายๆกับลายโมจิโต้นะครับ นี่ อันนี้ให้ดูแบบ ใบที่เขาส่องแดดเลยนะครับ ตอนนี้แดดเช้ากำลังมานะครับ ใบเขามีความแบบ สวยงามมากครับท่านผู้ชม ลายเหมือนลายหินอ่อนนะครับ มีเขียวดำประปนกันไปนะครับ นี่ ดูตอนเขาสะท้อนแสงนะครับ จากหลังใบนะครับแสงเข้าหลังใบนะครับ นี่ก็เป็นหน้าใบนะครับ โดนแสงนะครับก็จะมีลวดลายแบบ แบบนี้นะครับสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ลักษณะตรงหลังใบนะครับนี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับหลังใบของ Black Magic Guy นะครับ ดูเหมือนว่านะครับนี่ จะโดน เพี้ยนะครับนี่เพี้ยเล่นงานแล้วตอนนี้ โอ้โห ไข่เพียบเลยนะครับหลังใบด้วยครับ ใครมีข้อแนะนำดีๆก็ มาบอกกันได้นะครับการกำจัดเพี้ยครับ เนี่ย คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับการกำจัดนะครับ ดูดิ โคตรเยอะ เดี๋ยวต้องหาวิธีกำจัดก่อนนะครับ ใครมีวิธีแนะนำดีก็คอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปนะครับ เยอะจัด ลักษณะใบก็นี่ครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงมาอยู่ประมาณสอง สองเดือน สองสามเดือนได้นะครับ จากต้นแบบ เบบีเบบีแบบ เป็นข้อเลยครับได้มาเป็นข้อนะครับ มีพี่ชายใจดีนะครับ เขาแบ่งมาให้เลี้ยงนะครับ เป็นไหลนะครับข้อไหลนะครับ ตอนนี้ก็ให้ลูกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นแบ็กเมจิก เป็นไหลแบ็กเมจิกมันโผล่มานะครับ นี่ไม่ใช่เมจิกกายนะครับ เมจิกกายอยู่นี่นะครับ ตอนนี้เขาให้ไหลมานะครับแบ็กเมจิกกายนะครับ ใบใหม่ออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับไหลนะครับ ไหลมีอยู่หนึ่งใบนะครับแต่ถ้ามีประมาณสองใบถึงสามใบนะครับผมถึงจะตัดแยกนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับอันนี้เป็นไหลมาจากลำต้นนะครับ เขาแทงออกมานะครับ เวลาแทงไหลนะครับเขาจะออกมาตรงกราบนะครับกราบใบตรงนี้นะครับ เขาจะแทงออกมาตรงกลางนะครับตรงกลางที่ลำต้นนะครับกราบ ต้นนี้ก็แทงออกมาจากใบนี้นะครับกราบของใบนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะยาวมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แทงออกมา แทงออกมาจากตรงนี้นะครับนี่ ก็ได้อยู่ประมาณสามไหลนะครับตอนนี้ นี่ครับหนึ่งไหลสองไหล สามไหลนะครับ ได้ประมาณสามไหลนะครับต้นไม่สูงมากนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนได้นะครับ ความสูงของต้นนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับ ผมว่าผมชอบลายใบมันนะครับมันดูมีเอกลักษณ์นะครับ ใบมีเอกลักษณ์ดีนะครับสีสันสวยงามนะครับ โอ้ตอนนี้เพี้ยเต็มเลยครับหลังใบ โอ้เพื่อน ไม่ค่อยได้ดูนะครับแล้วก็ ต้นไม้นี่ก็ตากแดดด้วยนะครับ อือหือ เพียบเลยครับ ใครมีข้อแนะนำดีๆนะครับ แนะนำผมมาได้นะครับการกำจัดเพี้ยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ให้ไหลมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าราคาตอนนี้นะครับ เขาแพง หรือว่าราคามันถูกนะครับไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะครับในกลุ่มสายอะโลคาเซียเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลานะครับช่วงนี้ดูแลต้นไม้เลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็จะกลับมาเริ่มทยอยทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเวลาครับผมอัพคลิปนะครับใหม่ๆนะครับก็จะได้เข้ามารับ ชมนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะครับผม หรือว่าต้นไม้แบบไหนนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ช่วยหาข้อมูลมา อธิบายให้เพื่อนๆได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูแบล็คเมจิกกลายนะครับ ลักษณะสีสันที่สวยงามมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ